สกิด Did You Know วันนี้เสนอตอน นักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดของเชลซี เว็บตรง มั่นคง ฉับไว ใส่ใจทุกระดับ และโปรโมชั่นดีๆมากมาย ที่โคปาเก้าเก้า หลังจากฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เชลซีได้ทุ่มเงินมหาศาล เหมือนพวกเขาเก็บกดมานานจากฤดูกาลที่แล้วที่ถูกแบนซื้อขาย โดยการผิดกฎการซื้อขายนักเตะที่อายุไม่ถึงเกณฑ์มาร่วมทีม จึงทำให้พวกเขามีเม็ดเงินจำนวนมากในการซื้อขายนักเตะในตลาดประจำปีนี้ ซึ่งณเวลาที่คลิปออกอากาศ เชลซีก็มีนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่แล้วถึง หก คน โดยนักเตะ สี่ ใน หก คนนี้มีมูลค่ารวมถึง สองร้อย ล้านยูโร เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าสิงห์ไฮโซ ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของเสี่ยหมี โรมันอับราโมวิช ไม่เคยเดือดร้อนเรื่องเงินแน่นอน และในวันนี้เราจะพูดถึงนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดของเชลซี ไม่ว่านักเตะพวกนี้จะคุ้มค่าราคาหรือไม่ แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อไฟในการผลาญเงินของสโมสรสิงห์ไฮโซ คนแรก จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่ย้ายจากนาโปลีด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโร ในยุคของมาริโอซารี เขาย้ายมาสู่มหานครลอนดอน ในย่านสิงห์ไฮโซเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยฤดูกาลแรกที่พี่แกย้ายมาอาจจะแพ้อากาศที่ลอนดอนก็เป็นได้ ฟอร์มค่อนข้างแย่ และหนักไปทางทุเรศเลย อาจจะเป็นเพราะโดยค่าตัวที่สูง และความกดดันที่มหาศาลในลีกอังกฤษ ทำให้ผลงานของจอร์จินโญ่ในฤดูกาลแรกนั้นไม่ค่อยดีนัก แต่ณปัจจุบันเขาเริ่มทำผลงานได้ดีและชัดเจนมากขึ้น และเราหวังว่าเขาจะพัฒนาได้ไกลกว่านี้ คนต่อมา เฟอร์นันโด ตอไม้ เอ้ย ตอเรส ตอเรสย้ายจากลิเวอร์พูลมาด้วยค่าตัว ห้าสิบแปด ล้านยูโร ผลงานของตอเรสกลายเป็นที่กล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ ว่าเชลซีโดนย้อมแมวขาย ซึ่งผลงานของเขาต่างจากตอนอยู่ลิเวอร์พูลอย่างมาก โดยศูนย์หน้าตอไม้คนนี้ ถูกยืมไปเอซีมิลานบ้าง เขาลงเล่นให้เชลซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัด ยิงไปแค่ สี่สิบห้า ประตูเท่านั้น ในฐานะหน้าเป้า แต่ถึงกระนั้น เขาก็พาทีมคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพ ยูโรป้า และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ คนที่สาม คริสเตียน พูลิซิช เขาย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว หกสิบสี่ ล้านยูโร แต่ด้วยสถานการณ์ทีมตอนนั้นที่กำลังโดนแบน จึงต้องปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ใช้งานก่อน โดยสัญญายืมตัว ครึ่งฤดูกาล แต่พอย้ายกลับมาเชลซี เชลซีก็อยู่ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าการมาของพูลิซิชถือว่าคุ้มค่าตั้งแต่การจากไปของอาซา ไม่ได้ตายนะ ไปมาดริด คนที่สี่ อัลบาโร โมราต้า สากกระเบือโมราต้ารายนี้มาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวถึง หกสิบหก ล้านยูโร แถมยังอยู่แค่ฤดูกาลเดียวอีกด้วย โดยค่าตัวมหาศาลที่ลงไปแค่ สี่สิบเจ็ด นัด ยิงเพียง สิบหก ประตู ชื่อของอัลบาโร โมราต้าจึงถูกถอดออกและขายให้กับแอตมาดริดในเวลาต่อมา และคนสุดท้ายที่มีมูลค่ามหาศาลที่สุด เกปา อาริซาบาลากา ชื่ออันยากชิบหาย เกปาย้ายมาฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยค่าตัวถึง แปดสิบ ล้านยูโร แม้เกปาจะค่าตัวแพงมหาศาลขนาดไหน แต่ผลงานก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ถึงแม้จะช่วยเซฟลูกสำคัญสำคัญไว้ได้ แต่ช็อตเบอร์ก็ยังมีให้เห็นบ่อย เป็นไงกันบ้างกับนักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดของเชลซี เอาจริงๆ ผมว่า ห้า คนนี้คุ้มอยู่คนเดียว ต้องมาลุ้นกันในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ผลงานของนักเตะใหม่จะเป็นยังไงบ้าง จะพาสิงห์ไฮโซกลับไปสู่บัลลังก์แชมป์ได้อีกหรือไม่ ต้องรอลุ้นกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โคปาเก้าเก้า ฝากง่าย ถอนเร็ว มีทั้งบอล มวย หวย บาคาร่า และเกมที่เล่นง่ายแต่ได้เงิน แถมยังเก็บแต้ม reward เพื่อรับของรางวัลฟรี สมัครขั้นต่ำรับไปเลย โบนัสฟรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์ไปที่ แอท ซี พี เก้าเก้า เบ็ด